สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง เจ็ดแปดเก้า Math Design นะคะรับออกแบบเบอร์มงคลส่วนบุคคลเนาะกระแสที่ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ ก็คือกระแสเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายประเทศ หลายๆ คนเนี่ยก็มีคนที่อยากจะย้ายไปประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา หรือว่าฝั่งแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ในมุมมองของปุ๋ยเนี่ยซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ยจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายประเทศว่ายังไงบ้างเดี๋ยวต้องมาลองฟังกัน ประเทศที่หลาย ๆ คนเนี่ยปักหมุดกันนะคะว่าอยากจะไปอยู่นะคะ ก็คือประเทศเยอรมัน เยอรมันเนี่ยก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันว่าน่าอยู่อ่าแล้วจริงๆแล้วแบบเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเยอรมันเลขประจำเนี่ยก็คือเลข สี่เก้าอ่าข้อดีของเลขนี้ก่อนก็คือว่ารหัส สี่เก้า เนี่ยทำให้มีความโดดเด่นมากๆเลยนะในเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสื่อออนไลน์ เทคโนโลยี หรือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนอื่น ผ่านโลกโซเชียลอุตสาหกรรมใหม่ๆ ทันโลกทันเหตุการณ์ทันข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นคนในประเทศนี้คนที่ชอบศึกษาหาข้อมูล เป็นคนพูดเร็วก็ได้ สี่เก้า เนี่ยบางคนก็เป็นคนพูดเร็วได้นะคะ เก่งเรื่องของเทคโนโลยีมาก อย่างเช่นแบบเก่งเรื่องงานคอมพิวเตอร์ สมองกลไก อุตสาหกรรมอย่างเงี้ยสี่เก้าจะเก่งกับเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ เครื่องจักรต่างๆเนี่ยจะเป็นเลขนี้จะไม่เหมือนกับอเมริกาที่จะนวัตกรรมในเชิงของโทรศัพท์มือถืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมไฟฟ้า แต่ว่าเนี้ยจะเป็นอุตสาหกรรมนะคะ เครื่องจักรอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็สื่อออนไลน์เนี่ยเขาก็เก่ง เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราจะไปเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องเก่งในศาสตร์พวกนี้เราต้องปรับตัวให้ให้เร็วด้วย แล้วคุณต้องเป็นคนที่รักการเรียนรู้ด้วยนะ ไม่ชอบอยู่ติดกับที่ เพราะว่าเลขสี่เก้าเนี่ยพูดเร็วคิดเร็วทำเร็ว คุณต้องเป็นคนที่ทำเร็วด้วย ขยันด้วย คุณถึงจะอยู่ในประเทศนี้ได้ มีหัวก้าวหน้ามากๆเลยนะอ่าไม่อยู่ติดกับที่เลย ถ้าคุณขยันมากคุณไปอยู่ประเทศนี้น่าจะน่าจะดีนะ ต่อมาข้อเสียก็คือเขาอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ระยะใกล้เนี่ยน้อย คือคนในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทอะไรกันมาก แต่เขาจะสนิทกับคนที่อยู่ระยะไกลมากกว่า ด้วยความที่เป็นคนพูดเร็วเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็บางทีถ้าอยู่ในประเทศนี้อาจจะมีความกดดันตรงที่ว่าถ้าเราไม่ขยันมากเพียงพอเนี่ยเราอาจจะเป็นคนตกยุคเลย หรือเราอาจจะไม่มีงานทำเลยที่นั่นเลยนะ ประเทศนี้ในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ถ้าจะมีก็แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเรื่องของขาดน้ำอะไรประมาณนี้เอออาจจะน้ำน้ำน้อยหรือว่าถ้าจะมากเต็มที่ก็คือ ถ้าไม่น้ำน้อยก็คือน้ำท่วมไปเลย แต่มันก็ไม่ได้แบบอะไรหนักหนานะ คือเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เราอ่ะศึกษาข้อมูลไม่ทันเขามากกว่า แล้วเราเรียนรู้ได้ไม่ทัน เราก็เลยแบบตกกระป๋องไปทำนองนี้ถ้าไม่เก่งจริงก็คือหากินยากนะคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ